สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับ RRS Dump ครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับเจ้ามิตซูไททันนะครับตัวนี้พ่วงแม่ลูกนะครับสเต็ปดัม RRS สเต็ปลูกตัวดัม RRS นะครับรายละเอียดเจาะลึกเจาะหนักเจาะเต็มเจาะทุกซอกทุกมุมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับเบื้องต้นกันชนหน้าก็เป็นแบบเต็มตัวนะครับตัวนี้ก็คือจะมีตัวเขาด้วยนะครับก็เป็นแบรนด์ของ Option 4 Wheel นะครับแล้วก็กันแข้งนะครับอเนกประสงค์คือไว้สำหรับตัวการบรรทุกลุยในทางขรุขระนะครับกันกระแทกตัวใต้เครื่องนะครับใต้เกียร์ได้ดีเลยนะครับผมกันแคร้งตัวนี้นะครับผมตัวต่อมานะครับที่เราเสริมเข้าไปก็เป็นไฟ fog light นะครับตัวฝากระโปรงหน้าซ้ายขวานี้ก็เป็นแบรนด์ของ Option 4 Wheel นะครับพร้อมขา fitting ที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับด้านบนก็จะมีไฟตัวครอบตัวหลังคานะครับเพิ่มความสว่างในยามค่ำคืนนะครับตรงนี้ก็คือเปิดไฟหรี่ก็หล่อแล้วนะครับสำหรับตัวไฟตัวหลังคาตัวนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าตัวปีกนกนะครับตัวนี้ก็คือเป็นปีกนกปรับองศาของแบรนด์ Option 4 Wheel นะครับแล้วก็ก้อนหนุนตัวเบ้าโช้คนะครับ1นิ้วของ Option 4 Wheel เช่นกันนะครับตัวล้อนะครับเราเลือกใช้ตัวล้อของตัว Lenso นะครับยางตัวนี้เป็นยางของ Maxxis นะครับ MT นะครับตัวนี้ก็จะเป็นผ้าใบ 10 ชั้นนะครับก็ถือว่าเป็นยางที่มีสมรรถนะที่ดีใช้ในเรื่องใช้งานบรรทุกด้วยนะครับกึ่งออฟโรดได้ด้วยนะครับตรงนี้กำลังถนนก็วิ่งดีนะครับผมตัวต่อมานะครับบันไดเสริมข้างเพิ่มความหล่อดุดันแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับเหยียบขึ้นด้านคนขับก็อเนกประสงค์นะครับเหยียบขึ้นตัวท้ายกระบะปีนขึ้นเพื่อจะไต่เพื่อจะไปเก็บสินค้าด้านหลังนะครับเก็บผ้าใบอะไรก็อเนกประสงค์สำหรับการใช้งานอีกด้วยนะครับผมนี่เข้าเจาะลึกของไฮไลท์สำคัญสำหรับตัวถังกระบะดั้มเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวแม่ของเรานะครับตัวนี้ก็คือเป็นสเต็ปตัว custom มาเพื่อจะเข้ากับตัว body มิตซูไททันโดยตรงนะครับซึ่งเราการออกแบบดีไซน์นั้นนะครับของเรามีการคิดถึงในเรื่องของจุดคำนวณจุดเต้ายึดต่างๆนะครับความหนาแน่นความหนักแน่นของตัวเต้ายึดการบรรทุกที่ใช้งานได้จริงนะครับสเต็ปกระบะของตัวมิตซูไททันของเรานะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่1.84 เมตรนะครับยาว2.50 เมตรสูงกระบะตัวพื้นฐานอยู่ที่80นะมีตัวคอกนะครับอเนกประสงค์ตัวนี้คือเราเสริมขึ้นไปอีก50 เซนนะครับตัวนี้ก็คือสามารถที่จะถอดออกได้นะครับด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราพาไปชม ดัมเป็นดัมไฟฟ้าสเต็ป RS นะครับบรรทุกน้ำหนักในการยกได้นะครับเราการันตีไม่ต่ำกว่า5 ตันอย่างแน่นอนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขึ้นเบื้องต้นตัวนี้ให้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาชมด้านล่างกันนะครับก็อย่างที่บอกว่าโครงสร้างเฟรมคัสซีด้วยการดีไซน์และก็การออกแบบนะครับไม่ซ้ำแบบใครอย่างแน่นอนเพราะดีไซน์ตรงนี้เกิดขึ้นที่โน้ตฮาวของบริษัท RRS Dump ของเรานะครับซึ่งตัวเฟรมคัสซีตัวนี้นะครับเราได้ทำการออกแบบถึงในเรื่องของจุดรับน้ำหนักแล้วก็ความแข็งแรงนะครับแล้วก็การใช้งานที่ยาวนานนะครับโดยการดีไซน์ที่รูปแบบไลฟ์สไตล์นะครับนี่มีความแตกต่างแล้วก็มีการคำนวณในเรื่องของตัวจุดศูนย์ถ่วงในการ dump เทสินค้านะครับตัวสำคัญนะครับตัวมอเตอร์แล้วก็ตัวกระบอกนะครับตรงนี้ก็คือเป็นการคำนวณน้ำหนักในการยกนะครับการ dump เทสินค้านะครับซึ่งเราบอกว่ามี warranty ยาวๆถึง2ปีเต็มนะครับหรือ 50,000 กิโลนะครับจาก RRS Dump ของเรานะครับตัวต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวช่วงล่างด้านล่างตัวล้อนะครับเราก็จะใช้สเต็ปเดียวกันกับล้อหน้านะครับก็คือจะใช้ตัวล้อแม็กเป็นขอบ16นะครับรัดด้วยยาง265 75 R16 ก็เป็นของ Maxxis นะครับผ้าใบ 10 PR นะครับตรงนี้ก็คือเป็นยาง MT นะครับตรงนี้ก็คือวิ่งหลังถนนก็ดีลุยในที่ขรุขระก็ดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เรามาชมตัวสำคัญในการที่จะรองรับน้ำหนักในการบรรทุกนะครับผมก็จะเป็นแหนบสเต็ป RRS Dump นะครับเป็นแหนบ2ชั้นนะครับเราได้ทำการ set up แหนบเป็นสเต็ป2ชั้นแล้วก็มีตรงเตงแหนบขนาด8นิ้วนะครับแล้วก็มีตัวโช้คอัพหลังที่สำหรับรับการบรรทุกนะครับก็อีกหนึ่งคู่นะครับผมก็เป็นโช้คแกรน20 มิลของ RRS Dump ของเรานะครับผมแล้วก็สเต็ปช่วงล่างสำหรับคันนี้นะครับก็จะเซตไว้ที่3ตันถึง3ตันครึ่งนะครับสำหรับตัวแม่นี่ครับก็สามารถที่ใช้งานได้จริงนะครับเดี๋ยวเรามาลง dump ให้ชมกันนะครับ โอเคส่วนของ dump นะครับผมก็อธิบายเบื้องต้นไปที่เรียบร้อยนะครับเรามาชมด้านท้ายนะครับตัวจุดเริ่มต้นจากการที่เราจะไปต่อพ่วงนะครับสำหรับที่จะลากจูงแล้วนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวสเต็ปในเรื่องของหางลากนะครับหางลากตัวนี้นะครับเราใช้ลำโพงลากเหมือนกับสไตล์พวกรถบรรทุก10ล้อพ่วงนะครับหรือตัว6ล้อพ่วงที่ลากลูกครับผมทำไมถึงเลือกใช้แบบนี้นะครับผมเล็งเห็นว่ารถที่เป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับก็สามารถที่จะลากในเรื่องของน้ำหนักที่มีความปลอดภัยนะครับการใช้งานที่สะดวกด้วยนะครับในการที่จะถอยล็อกต่างๆตัวนี้ก็คือจะทำได้ง่ายด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวต่อมานะครับแท่นยึดสร้างขึ้นจากบริษัท RRS Dump ของเรานะครับเราก็จะใช้ตัวจุดยึดจากท้ายคัสซีนะครับทุกตำแหน่งที่มีรูฝากไว้นะครับเราจะใช้ตัวจุด fitting เดิมนะครับผมแล้วก็ทำการที่จะใช้น็อตนะครับตัวน็อตที่มีเกรดคุณภาพสูงนะครับที่มีความแข็งแรงนะครับสำหรับที่จะขันนะครับเพื่อจะใส่แท่นลากเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวลำโพงนะครับก็จะมีตัวน็อตอยู่ที่4ตัวนะครับซึ่งน็อตตัวนี้ก็คือเป็นน็อตขนาดใหญ่แล้วมีความแข็งแรงอย่างมากเลยนะครับผมต่อมานะครับก็คือจะเป็นตัวชุดสายไฟนะครับที่เรา จะต่อไปที่ตัวลูกนะครับก็จะมีสายแบตนะครับที่จะจ้ำแบตเตอรี่จากตัวแม่นะครับไปหาแบตเตอรี่ตัวลูกนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นชุดระบบสายไฟที่เป็นไฟเบรกไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับหรือไฟอุปกรณ์ที่ใช้งานต่างๆก็อย่างเช่นตัวไฟล็อกลูกนะครับตัวนี้ก็คือจะอยู่ในชุดสายไฟ2ชุดนี้นะครับผมที่เราต่อพ่วงเข้าไปที่ตัวหางนะครับก็หลังจากที่ผมอธิบายตัวแม่นะครับจุดที่สิ้นสุดของตัวแม่ไปแล้วเราจะมาเริ่มต้นที่ตัวลูกเลยนะครับผมตัวลูกตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวตะบองลำโพงลากนะครับก็คือเริ่มต้นจากการที่เราทำหน้าแปลนนะครับแล้วก็จุดยึดต่างๆตัวสามเหลี่ยมพวกนี้นะครับจะสไตล์เดียวกันกับตัวรถบรรทุกพ่วง10ล้อนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นกล่องเก็บเครื่องมืออเนกประสงค์แล้วก็ตัวรีโมทนะครับชุดสลักนะครับสามเหลี่ยมนะครับก็จะมีสลักที่เราใส่เข้าไปครับก็จะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็ตัวต่อมาตัวนี้ก็คือจะเป็นแท่นยึดวงเดือนนะครับก็จะเป็นสไตล์เดียวกันกับตัวรถบรรทุกพ่วงนะครับที่เป็น6ล้อหรือ10ล้อนะครับที่ใช้วงเดือนนะครับเป็นตัวหมุนนะครับส่วนตัวต่อมาก็คือจะเป็นตัวพับล็อกนะครับสำหรับที่จะพับล็อกถอยนะครับก็คือในการใช้งานในการถอยก็จำเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมตัวชุดล่างช่วงล่างกันก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวแหนบนะครับตัวแหนบตัวนี้ก็คือเป็นแหนบสำหรับบรรทุกสำหรับตัวลูกพ่วงนะครับขนาดจะไม่เหมือนกับตัวพวกบรรทุก10ล้อหรือบรรทุกตัว6ล้อเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นสำหรับตัวรถพ่วงขนาดเล็กนะครับแล้วก็ตัวด้านหน้าก็จะมีโช้คอัพนะครับ1คู่นะครับที่เราใส่ support เข้าไปนะครับในการที่จะรับแรงนะครับในงานบรรทุกนะครับแล้วก็ความยืดหยุ่นขณะเข้าโค้งนะครับตัวนี้ก็คือจะมีโช้คอัพ1คู่นะครับก็ในเรื่องของเพลานะครับตัวนี้ก็คือเป็นเพลาที่เราสั่งทำนะครับพิเศษก็คือเป็นเพลาลอยนะครับสำหรับตัวลูกโดยตรงนะครับซึ่งเพลาลอยตรงนี้ก็คือหัวดุมทุกอย่างก็เป็น step เพลาลอยเลยนะครับแล้วก็ทั้งเพลาทั้งเส้นก็จะเป็นเพลาขนาดใหญ่เท่ากับตัวเพลาลอยที่ติดตั้งกับตัวแม่นะครับแล้วก็ตัวขนาดล้อนะครับล้อแม็กตรงนี้ก็คือเป็นล้อแม็กสำหรับใส่เพลาลอยนะครับแล้วก็ตัวระบบเบรกทุกอย่างเหมือนกับเพลาลอยเลยนะครับผมเป็นเบรกน้ำมันนะครับก้ามเบรกตัวเดียวกันนะครับสำหรับเพลาลอยนะครับตัวด้านหลังนะครับก็จะเป็น step เดียวกันนะครับกับตัวด้านหน้านะครับก็คือเป็นเพลาลอยเหมือนกันนะครับดุมล้อขนาดทุกอย่างยางนะครับเหมือนกันกับตัวเพลาหน้านะครับซึ่งเป็นตัวเพลาที่เราสั่ง custom ขึ้นมานะครับเพื่อจะให้มีความแข็งแรงและก็มีการรับน้ำหนักได้ดีนะครับแล้วก็กระทะล้อแม็กตัวนี้ก็คือสำหรับใส่เพลาลอยนะครับผมแล้วก็ยางนะครับก็คือจะใช้ตัว step เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับจะเป็น 265 75 R16 นะครับตัวนี้ก็คือเป็นแม็กสำหรับที่จะใช้งานบรรทุกสำหรับเพลาลอยเป็นของตัวเลนโซ่นะครับผมแล้วก็ส่วนของตัวแหนบนะครับตัวแหนบตัวนี้ก็คือเป็นแหนบ step ความกว้างยาวเท่ากันกับตัวเพลาหน้านะครับแล้วก็ตัวโช้คอัพหลังก็มี1คู่นะครับสำหรับการยืดหยุ่นในการใช้งานบรรทุกนะครับแล้วก็ตัวเต้ายึดต่างๆตรงนี้ก็คือเป็นการสร้างโดยการออกแบบแล้วก็ดีไซน์ในจุดรับน้ำหนักของเต้ายึดแหนบนะจะไม่ได้มีขายทั่วไปนะครับผมเมื่อกี้เราชมตัวช่วงล่างไปเรียบร้อยนะครับในเรื่องของ step ตัวเพลานะครับ step ล้อ step ตัวยางนะครับแล้วก็ step แหนบนะครับเดี๋ยวเรามาชมตัวกระบะนะครับว่าสเปคสำหรับตัวที่มิตซูไททันคันนี้เป็นตัวลากนะครับก็คือจะมีสเปคกระบะความยาวนะครับอยู่ที่3.50 เมตรนะครับสูง 80 นะครับ กว้างเมตร84นะครับ ความกว้างเท่ากับตัวแม่นะครับ แล้วก็คอกเสริมอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะมีความสูงอยู่ 50 เซนเท่ากันนะครับผม แล้วก็มีตะแกรงสำหรับเก็บผ้าใบนะครับ มีบันไดขึ้นสำหรับแผงหน้านะครับ ส่วนตัวอุปกรณ์มาตรฐานตัวนี้ก็คือมีความปลอดภัยนะครับ ตามมาตรฐานขนส่งนะครับ ที่ต้องมีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีนะครับราวกั้นมอเตอร์ไซค์ด้านข้างนะครับ แล้วก็มีตัวห้ามล้อนะครับที่จะต้องใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวด้านท้ายนะครับ ก็จะต้องมีตัวสติกเกอร์พ่วงนะครับ ที่จะต้องติดนะครับ เพื่อสะท้อนแสงนะครับ แล้วก็ป้องกันในเรื่องของตัวการ์ดเลนด้านท้ายนะครับ ที่จำเป็นจะต้องมีนะครับ ก็คือจะต้องมีความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ แล้วก็ไฟแสงสว่างไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะครับ ไฟราวข้างนะครับ แล้วก็ตามมาตรฐานขนส่งนะครับ ก็คือในเรื่องของการที่เราจะไปขอการจดทะเบียนนะครับ ซึ่งตัวคันนี้นะครับ เราใช้ตัวการจดทะเบียนนะครับ เป็นป้ายสีส้มนะครับ เป็นรย16นะครับ ความหมายของการที่ใช้รย16 นั้นนะครับ ก็จะมีการใช้ตั้งแต่หางลากเจ็ตสกีนะครับ หางลากพ่วงทั่วไปนะครับ แต่สัดส่วนในการจดทะเบียนนั้นแต่ละขนาดจะไม่เท่ากันนะครับ คันนี้เราได้เขียนแบบแล้วก็ให้วิศวกรเซ็นรับรองนะครับ เพื่อไปยื่นขนส่งนะครับ และการจะไปยื่นขนส่งนั้นนะครับ เราจะต้องดูในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยในการที่ขนส่งจะอนุมัติให้จดทะเบียนได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายใต้ตัวระบบกลไกความปลอดภัยในการยื่นขอขนส่ง แล้วก็มาตรฐานที่ขนส่งจะรองรับด้วยนะครับผมเริ่มต้นจากตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นวาล์ว safety นะครับ เวลาเราตกทุกล้อจะถูกห้ามไว้นะครับ ไม่สามารถที่จะไหลออกไปได้นะครับ ตรงนี้ก็คือสิ่งที่ขนส่งจำเป็นที่จะต้องให้มีนะครับผมไม่งั้นไม่สามารถที่จะจดทะเบียนได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นดั้มให้ดูนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวกลไกในเรื่องของตัวล็อกลูกนะครับ ตรงนี้ก็คือจำเป็นที่ต้องมีนะครับในการล็อกถอยเวลาเราถอยในการที่จะถอยเข้าซองต่างๆ หรือถอยเข้าไปในที่แคบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการล็อกถอยไม่พอนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เราจะมีในเรื่องของการมองกล้องถอยนะครับสำหรับตัวลูกคันนี้นะครับ เราก็จะมีกล้องนะครับ สำหรับถอยนะครับ เดี๋ยวผมไปลงดั้มก่อนนะครับ นี่ครับ สำหรับคันตัวลูกพ่วงคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการล็อกถอยหรือการมองถอยด้านหลังนะครับ เราสามารถที่จะมองจากตัวกล้องนะครับ ไปถึงท้ายตัวลูกได้เลยนะครับสำหรับบริษัทเราที่ทำการออกแบบเพื่อการใช้งานที่คล่องตัวแล้วก็สะดวกด้วยนะครับ ผมก็คือรายละเอียดของเรามีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับผม แล้วก็ตัวต่อมานะครับผมก็คือเป็นตัวชุดตัวระบบเบรกนะครับหลายๆคนว่าผมเอาระบบเบรกมาทำงานจากจุดไหนนะครับซึ่งเราตัวนี้เราใช้ระบบเบรกนะครับเป็นปั๊มลมนะครับปั๊มลมที่เราใส่เข้าไปนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นปั๊มลมนะครับขนาด2ลูกสูบนะครับที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับผมเอาลมนะครับมาจ่ายระบบน้ำมันนะครับผมเอาลมมาดันตัวน้ำมันนะครับแล้วก็จ่ายไปที่ล้อนะครับโดยการที่สั่งงานจากไฟเบรกนะครับเอาเบรกมาผ่าน solenoid นะครับแล้วก็มายิงเข้าลมนะครับลมเปิดไปที่ตัวหม้อลมนะครับเอาน้ำมันมายิงเข้าที่ล้อนะครับเพื่อจะทำการนะครับสั่งเบรกได้ตามตัวแรงเบรกจากตัวแม่นะครับแล้วก็การ control ด้วยการที่เราใช้ตัววาล์วปรับลมนะครับเป็นตัวกำหนดนะครับว่าเราต้องการเบรกอยู่ในระยะเท่าไหร่นะครับแล้วก็สามารถที่จะมีประสิทธิภาพนะครับในการเบรกในการใช้งานสำหรับตัวบรรทุกนะครับให้เกิดหนึ่งละสำคัญที่สุดเลยมาตรฐานขนส่งยอมรับนะครับว่าจะต้องมีค่าเบรกแรงกดเบรกที่เท่าไหร่นะครับกว่าจะผ่านมาตรฐานนั้นนะครับเราต้องทำการทดสอบจริงนะครับเพราะเราไปจดที่ขนส่งใหญ่เลยนะครับผมในการจดทะเบียนรถตัวลูกคันนี้นะครับจึงมั่นใจได้ว่าหนึ่งในเรื่องของตัวแบบนะครับของเรานะครับทำถูกต้อง 100% นะครับแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับผ่านมาตรฐานขนส่งแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวรายละเอียดของตัวการยกใช้งานนะครับซึ่งตัวนี้เราใช้แบตเตอรี่2ลูกนะครับซึ่งแบตเตอรี่ตัวแม่สำหรับยกตัวแม่โดยตรงนะครับสำหรับแบตเตอรี่ตัวลูกสำหรับยกตัวลูกโดยตรงโดยการที่ยกสินค้าตัวนี้คือผมรับประกันได้เลยว่าดั้มผมสามารถยกได้ถึง5ตันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็รายละเอียดนะครับโครงสร้างต่างๆตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวชุดบนนะครับตัวนี้ก็คือเป็นการออกแบบคำนวณจุดรับน้ำหนักต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลในการใช้งานนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างเฟรมคัสซีนะครับต่างๆพวกนี้นะครับเราได้ทำการหาจุดแข็งแรงนะครับจุดศูนย์ถ่วงจุดรับน้ำหนักที่ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะวิ่งบนท้องถนนนะครับแล้วก็ผ่านการทดสอบการใช้งานนะครับเรื่องจากการบรรทุกทุกอย่างนะครับเราได้ทำการ test แล้วก็การใช้งานจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรทุกในทางราบนะครับบรรทุกในทางขรุขระนะครับหรืออยู่ในทางลาดเอียงต่างๆนะครับรถคันนี้นะครับได้ทำการ test ทุกสมรรถนะของพื้นถนนแล้วก็ทางที่เขาเรียกวิบากนะครับในการที่เรา test เพื่อจะหาในเรื่องของจุดบกพร่องนะครับคันนี้เราได้ทำการ test นะครับเพื่อพัฒนาต่อยอดในการที่เราจะผลิตคันต่อไปเพื่อให้เกิดการใช้งาน 100% แล้วก็มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยนะครับสำหรับคันนี้ผมก็ถือว่าเกือบ 100% นะครับในการที่เราผลิตและดีไซน์ออกมานะครับว่าในการที่เราจะผลิตคันแรกออกมานั้นนะครับเราจะต้องมีการวิเคราะห์หาข้อมูลแล้วก็ทำการผลิตแล้วก็ทำการทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายรถต่างๆก็มีการที่จะใช้วิธีการคิดแบบนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาชมด้านนี้นะครับ ตัวเลข serial number นะครับผมตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวมาตรฐานที่เราไปยื่นจดขนส่งนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นตัวเลข C นะครับที่ run number จาก RRS Dump ของเรานะครับ แล้วก็ความปลอดภัยมาตรฐานที่ขนส่งจำเป็นที่จะต้องให้มีนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวสวิตช์ตัดนะครับ ในเรื่องของตัวตัดไฟนะครับผมก็คือตรงนี้หากเกิดเหตุฉุกเฉินทุกอย่างก็คือเราสามารถที่จะใช้สวิตช์ตัวนี้เป็นตัวตัดระบบทุกอย่างให้หมดนะครับ แต่ถามว่าตัดทุกอย่างแล้วนั้นนะครับ ระบบห้ามล้อต่างๆ ยังคงต้องมีเหมือนเดิมนะครับ ระบบห้ามล้อสำคัญยังไงนะครับ ก็คือหากตัวนี้นะครับหลุดกระชากออกจากตัวแม่นะครับ เบรกตัวลูกจะต้องล็อกนะครับ เพื่อจะไม่ให้ถลายนะครับ หรือวิ่งไปชนกับผู้อื่นนะครับ หรือสิ่งของอย่างอื่นนะครับ ตัวนี้ก็คือป้องกันนะครับ ในระบบความปลอดภัยต่างๆ พวกนี้คือควรที่ต้องจำเป็นที่จะต้องมีนะครับ ก่อนที่เราจะไปจดทะเบียนนะครับผมอธิบายตัวลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของตัวอุปกรณ์นะครับรีโมทนะครับ แล้วก็สวิตช์ต่างๆ ที่ควบคุมจากตัวแม่มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเบื้องต้นนะครับผมก็เอาที่ตัวสวิตช์ control ตัวที่เราติดตั้งเสริมเข้าไปนะครับ ตัวนี้เวลาเราล็อกถอยนะครับ นี่มีไฟเตือนนะครับ ล็อกถอยตรงนี้นะครับรีโมท dump นะครับ ตรงนี้ นะครับ ไฟใต้ท้องไฟเสริมนะครับ แต่ลมต่างๆ แต่ลมนี่ขนส่งไม่ให้นะครับผมก็จะมาดูนะครับในเรื่องของรีโมทไร้สายนะครับรีโมทไร้สายเราจะมี control ทั้งตัวแม่ตัวลูกนะครับ ก็คือปุ่มล็อกตรงนี้เราจะต้องคลายออกแล้วก็กด1ครั้งนะครับตัวนี้แล้วก็เปิดรีโมทในเรื่องของตัวลูกก็จะทำงานนะครับ ผมในเรื่องของการใช้งานนะครับ สังเกตว่า dump ลูกก็จะลง control ได้จากตัวแม่เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับ ก็จะขึ้นจากตัวแม่เลยนะครับผม สำหรับตัวรีโมทตัวนี้นะครับ control ที่ตัวแม่ได้เลยนะครับผม เรามีทั้งแบบไร้สายแล้วก็แบบมีสายนะครับ โอเค แล้วก็ตัวแม่นะครับทีนี้ ก็มีทั้ง2ระบบเหมือนกันนะครับ มีทั้งมีสายแล้วก็ไม่มีสายนะครับ เป็นไร้สายนะครับ ตัวแม่จะขึ้นสุดไม่ได้นะครับ เพราะค้ำที่สามเหลี่ยมนะครับ ก็สามารถที่จะ control ที่รีโมทตัวนี้ได้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ เวลาลงก็ใช้งานเหมือนกันนะครับ ลงหรือขึ้นใช้งานรีโมทเหมือนกันนะครับ นะครับเวลาใช้งานเสร็จนะครับ ปุ่มนี้จะต้องถูกกดล็อกเข้าไปนะครับผม เพื่อป้องกันรีโมทขึ้นใช้งานเองนะครับสำคัญนะครับ ถ้าเผื่อเราเปิดรีโมทไว้นะครับ แต่เราไม่กดปุ่มตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะ control ได้อยู่ดีนะครับผมแล้วก็รีโมทตรงนี้ก็เพิ่มความอเนกประสงค์ในการที่เราจะใช้งานนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวแม่เราได้เพิ่มตัวคันเร่งไฟฟ้านะครับ เข้าไปนะครับ ก็มีหลาย step เลยนะครับ ผมก็คือ standard ก็เป็น0นะครับ สามารถกดได้ถึง9โหมดเลยนะครับ นะครับแล้วก็โหมดที่เป็นภาษาอังกฤษก็จะมี A B C D แล้วก็ E นะครับมี 5 โหมดก็คือสามารถที่จะเลือกเอาตามความเหมาะสมในการที่จะบรรทุกใช้งานเลยนะครับในเรื่องของคันเร่งนะครับมาไวนะครับแล้วก็อัตราเร่งดีนะครับในการออกตัว torque ที่เราต้องการมากๆสำหรับตัวรถบรรทุกนะครับคันเร่งตัวเสริมเข้าไปพวกนี้คือจำเป็นมากนะครับในการที่จะบรรทุกใช้งานนะครับผม ครับผมก็ รายละเอียด detail เบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นจากตัวแม่แล้วก็ตัวลูกนะครับเราได้อธิบายเจาะรายละเอียดให้ชมกันที่เรียบร้อยนะครับรายละเอียดหากเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจข้อมูลนะครับสนใจในเรื่องของรายละเอียดว่าต้องการแบบคันนี้หรือต้องการนอกเหนือสเปคคันนี้นะครับหรือนะครับสงสัยในเรื่องของรายละเอียด detail ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรผมก็ 0815441815 นะครับโทรเข้ามาสอบถามผมโดยตรงนะครับหรือต้องการทักผ่านช่องทางต่างๆนะครับผมจะขึ้นผ่านตัวแพลตฟอร์มตรงนี้ให้นะครับยังไงก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะครับการนำเสนอสิ่งดีๆเด่นๆนะครับของบริษัทเราก็เดี๋ยวจะนำมาเสนอเพิ่มเติมให้เรื่อยๆนะครับเผื่อเป็นช่องทางในการเลือกทำธุรกิจนะครับยังไงก็ฝากบริษัทของเราไว้นะครับเป็นทางเลือกด้วย RRS Dump ครับผม